เจ้าคุณพี่ทราบเรื่องหลานชายสุดที่รักของเจ้าคุณพี่ได้เป็นคุณพระหรือยังเจ้าคะ
ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าพิมานมันจะมีบุญวาสนาได้เร็วแบบนี้
มันก็ต้องเร็วจริงเจ้าค่ะเจ้าคุณพี่ เพราะทรงแต่งตั้งทูลกระหม่อมสุทัศน์ ขึ้นเป็นสมเด็จกรมพระราชวังบวร แถมยังมีพระราชบัญชาให้จัดเตรียมพระราชวังจันทร์ให้เป็นที่ประทับ ส่วนคุณพระพิมานของเราก็มีตึกประจำตำแหน่งหัวหน้ามหาดเล็กในพระราชวังจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะเจ้าคุณพี่
ค่อยดูสิ วันหนึ่งเมื่อทูลกระหม่อมสุทัศน์ขึ้นครองราชสมบัติแล้วแล้วก็ พิมานมันจะต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดิน <laughs> ไม่เสียแรง ที่ยอมส่งมันไปอยู่ในวังนับเป็นสิบปี
มันต้องกินตำแหน่ง พระยาหรือเจ้าพระยาแซงหน้าเจ้าคุณพี่เป็นแน่แท้ทีเดียวเชียว <laughs> เพราะทูลกระหม่อมสุทัศน์ท่านทรงรักของท่านเป็นนักหนา น้องเนี่ยอิจฉานัก เพราะพระตำแหน่งพระกำนันนารีเป็นได้แค่คุณพระ ไม่มีเลื่อนขั้นเป็นพระยากำนันนารีหรือเจ้าพระยากำนันนารี น้องอดเป็นใหญ่เป็นโตเลยเจ้าค่ะ
ไม่ต้องไปอิจฉาหลานมาเลยสัง แค่นี้ โชคมันก็เข้าข้างเราอย่างมหาศาลแล้ว
เข้าข้างยังไงหรือเจ้าค่ะเจ้าคุณพี่
เพราะว่าในแผ่นดินหน้าเนี่ย ตระกูลของเรา ก็จะมีอำนาจเหนือกว่าข้าราชสำนักยิ่งขึ้นไปอีกนะสิ ในแผ่นดินนี้ เราได้เปรียบข้าราชสำนักคนอื่นๆก็เพราะว่าเงินของเราเท่านั้น แต่ว่าในแผ่นดินหน้า คนของเราจะเป็นผู้ที่ใกล้ชิดสนิทพระองค์ยิ่งไปกว่าคุณศิลป์คุณทองด้วงและคุณบุญนาคสิ แม้แต่เจ้าพระยาพิชัยเองในแผ่นดินนี้ก็ตาม
จริงแท้ทีเดียวเชียวเจ้าค่ะเจ้าคุณพี่ เท่าที่น้องเห็น พี่มารพูดอะไร ทูลกระหม่อมสุทัศน์ก็ทรงเชื่อไปหมดซะทุกอย่างจริงๆเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้น เมื่อไรที่ทูลกระหม่อมสุทัศน์ขึ้นครองราชสมบัติ เอ็งอยากจะได้อะไรก็จะได้สมอยากสัง ไม่เว้นแม้แต่เดือนกับดาว แม้แต่ตำแหน่งเจ้าพระยากำนันนารี ที่ไม่เคยมีปรากฏในแผ่นดินนี้มาก่อนเลยก็ตาม
เจ้าคุณพี่เนี่ย ฉลาดเลิศล้ำจริงๆนะเจ้าค่ะ น้องลืมข้อนี้ไปสนิทเลยเจ้าค่ะเจ้าคุณพี่
สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ
ให้สิ้นแผ่นดินนี้ โดยเร็วที่สุด
แล้วอำนาจสูงสุด มันก็จะตกอยู่ในกำมือของเรา
แล้วเจ้าคุณพี่จะทำไงเจ้าคะ ในเมื่อ สมเด็จพระภวษา เจ้าพญาพิชัย คุณศิลป์ คุณทองด้วง คุณบุญนาค ยังครองอำนาจอยู่ในแผ่นดินนี้อยู่
คุณสิงห์กับคุณทองด้วงไม่ต้องห่วง เขาต้องไปรับราชการที่หัวเมืองไกล คุณบุญนาคก็ต้องอยู่กับพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรที่วัดประดู่ สมเด็จพระพันวษาก็ทรงอยู่แต่ฝ่ายใน แต่เจ้าพระยาพิชัย ก็นานๆจึงจะเข้าวังหลวงสักทีหนึ่ง และตอนนี้บ้านเมืองเรามันก็สงบร่มเย็น แถมยังเจริญรุ่งเรืองกว่าเมื่อก่อนสิอีก จะหาโอกาสไหนที่มันดีไปกว่านี้อีก ไม่มีอีกแล้ว
เจ้าคุณพี่จะทำไงเจ้าคะ น้องไม่เข้าใจ
ทุกเวลายามเศษ หลังจากที่พระเจ้าอยู่หัว ทรงรับฟังนายเวรมหาดเล็ก อ่านรายชื่อมหาดเล็กขึ้นเวรนอนแล้วเนี่ย เหล่าพระกำนันนารี มีหน้าที่ที่จะขับเพลงแล้วก็ส่งนางบำเลอไปที่ห้องพระบรรทมไม่ใช่หรือ
ใช่เจ้าค่ะ
สัง เอ็งจงเร่งส่งตัวสตรีนางนี้ไปถวายงานณที่ห้องพระบรรทม ตามหน้าที่พระกำนันนารีพึงปฏิบัติอย่างด่วนที่สุด
กราบคุณพี่สังเจ้าค่ะ
พี่โถพี่ถังเอ้ยอีแขนี่เองนึกว่าใครหืมเจ้าคุณพี่เจ้าขาน้องเนี่ยขอกราบเท้าเจ้าคุณพี่เลยนะเจ้าค่ะ น้องไม่อยู่เรือนซะหลายวันไม่นึกเลยว่าเจ้าคุณพี่เนี่ยจะมีแผนการบัญชาฉลาดเหนือมนุษย์มนาได้ขนาดนี้ สมเป็นล่มโพร่มแสงอุตกูลจริงๆนะเจ้าค่ะเจ้าคุณพี่ เจ้าคุณพี่นึกได้ไงเจ้าค่ะ ว่าน้องแข จากเมืองประจีนญาติผู้น้องของเราเนี่ยจะเป็นสตรีนางเดียวในโลกาที่จะถวายงานองค์พระผ่านเกล้า ได้เลิศเลอประเสริฐศรีกว่านางใดในปัตตภี แข เอ็งมั่นใจใช่ไหม ว่าจะทำการใหญ่ครั้งนี้ได้สำเร็จ เพราะถ้าเกิดเอ็งพลาด พระอาญาคือ
ตัดหัวเจ็ดชั่วโคตรแขทราบดีเจ้าค่ะคุณพี่
แม่ พอพูดถึงก็มาพอดีเลยคุณพระพิมานคุณพระนี่ช่างอายุยืนหมื่นปีถึงนี่กระไรพ่อคุณพระมหาจำเริญทูลหัวของอา
กราบเท้าเจ้าคุณอาครับ กราบคุณอาครับ กราบอาแขครับ นี่อยู่กันพร้อมหน้าเลยนะครับ
พิมาน อาช่างดีใจเสียเหลือเกิน ที่หลานได้รับพระมหากรุณาธิคุณแต่งตั้งให้เป็นขุนน้ำขุนนาง ช่างเป็นเกียรติเป็นศรีให้วงตระกูลของเราจริงๆนี่ถ้าพ่อแม่ของเจ้ายังอยู่นี่นะ เขาก็คงจะปลื้มปิติยิ่งกว่าอาซะอีก รู้อะไรไหม ตอนที่พ่อกับอาอายุเท่ากับเจ้าเนี่ยนะ ยังทรงโปรดให้เป็นแค่ท่านขุนเองนะ แต่นี่หลานนี่เร็วจะยิ่งกว่าข้ามขั้นไปเป็นคุณพระเลย สมแล้วที่เป็นทายาทคนเดียวของตระกูล
โอ้ยพออาทราบข่าวจากพวกกำนันนารีที่เข้าเวรวันนี้นะอาก็รีบคาบข่าวมากราบเรียนเจ้าคุณพี่ซะก่อนใครเลย อาเนี่ยดีใจ ดีใจอย่างกับได้แก้วเลยนะ ทูลกระหม่อมสุทัศน์ขึ้นครองราชย์มาแล้วก็ มันต้องกินตำแหน่ง เจ้าพญา สมเด็จเจ้าพญาเป็นแน่แท้ทีเดียวเชียว <laughs> หลอน
คงไม่ถึงขนาดนั้นกระมังคุณนะ
ถึงจีเจ้าคะทำไมจะไม่ถึงคะคุณพระพิมาน มันต้องถึงจีเจ้าคะ นี่คุณพระพิมานคงไม่ทราบใช่ไหมเจ้าคะ ตอนคุณหญิงแม่ตั้งครรภ์คุณพระเนี่ย คุณหญิงแม่ฝันว่ามีเทพบุตรนะมาเกิดในครรภ์ของคุณหญิงแม่นะเจ้าคะ
คุณอาแต่งเองหรือเปล่าครับ
โอ๊ยไม่ได้แต่งเรื่องแบบนี้ใครที่ไหนจะกล้าแต่งล่ะจริงไหมแม่แข
จริงจ้ะ อาก็ได้ยินมาเหมือนกับพี่สังว่าพิมานเนี่ยเป็นผู้มีบุญมาเกิด
อาแขมาจากประจีนเมื่อไหร่ครับ
เพิ่งมาถึงกรุงศรีได้สองวันจ้ะ ดีใจด้วยนะที่ได้เป็นขุนน้ำขุนนาง
ขอบพระคุณครับอาแข
นี่คงจะมาเก็บข้าวเก็บของเพื่อไปอยู่ที่วังจันทร์ละสิ
ก็คิดว่าจะมากราบเท้าเจ้าคุณอา แล้วมาเก็บข้าวของสัมภาระเพราะต้องอยู่เวรในห้องพระบรรทมในวังหลวง จนถึงวันงานพระราชพิธี เกรงว่าจะไม่มีเวลากลับไปที่เรือน นี่ก็หนีเวรมาต้องรีบกลับไปเข้าเฝ้าทูลกระหม่อมตอนบ่ายครับ
แต่ฉะนั้นก็รีบไปเก็บข้าวเก็บของซะไป ที่จะขาดเหลืออะไรก็บอกให้มหาดเล็กในวังมาแจ้งก็ได้นะ จะได้จัดเตรียมส่งไปให้
ครับ ถ้าอย่างนั้นหลานขอกราบลาครับ
อืม
กราบลาครับคุณอา อาแขกครับ
เจ้าคุณพี่เจ้าขา น้องหวั่นเหลือเกินเจ้าค่ะ
วันอะไร
หวั่นว่าเจ้าพิมานจะไม่เล่นตามหมากของเราจีเจ้าค่ะ
ทำไมถึงคิดเช่นนั้น
ก็ดูมันน่ะจะจงรักภักดีกับเจ้านายของมัน มากกว่าพวกเราสินะเจ้าค่ะ
ก็ถ้าเช่นนั้น ก็อย่าให้มันรู้สิว่าเรากำลังเล่นหมากอะไรอยู่